จากกรณีนักแสดงหนุ่มแน็กชาลีค่ะได้ออกมาไลฟ์สด ประกาศขอแยกย้ายกับกามินพร้อมเผยด้วยว่า ไม่ได้คุยกับอีกฝ่ายมานานกว่า 2 อาทิตย์แล้ว หลังจากกลับประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ล่าสุดพี่แนนทีมงานของแน็กชาลีค่ะ ได้ไลฟ์สดผ่าน TikTok ว่าตนถูกเชิญให้ไปประชุมที่คูบอลคอมพานีตอนนี้คูบอลคอมพานีระส่ำระสายถึงขั้นต้องเชิญ speaker เข้าประชุม มันเกิดอะไรขึ้นนั่นหมายถึงตอนมีการพูดคุยหรือขอความช่วยเหลือ พี่แนนขอว่าวันไหนที่แน็กไลฟ์ขายของ ขอให้แฟนๆ ช่วยเข้าไปให้กำลังใจ เข้าไปซื้อให้หน่อย ถึงไม่ชอบก็เข้าไปหน่อย เพราะจุดเริ่มต้นของจักรวาลนี้เกิดจากแน็กทั้งสิ้น ส่วนกามินพี่แนนยังรักน้องเหมือนกัน แต่ต้องเลือกที่จะพูดหรือใช้ชีวิตให้ถูกต้องให้เหมาะสม เรายังคงรักน้องได้เสมอ แต่จำเป็นที่ต้องมาดูแลแน็กก่อน ผมจะพูดคำไหนดี น้ำตาเล็ดนะ ผมขออนุญาตคูบอลคอมพานีขออนุญาตแน็กขออนุญาตพูดสักคำหนึ่งด้อมไม่ตกกะปิ จะได้ support และรักแน็กให้มากขึ้น หมดตูดจบรู้เรื่อง ถ้ามึงไม่เคยหมด มึงจะไม่รู้ เพราะคำเดียวคำว่ารัก มึงลองหมดตูดแล้วกัน มึงจะรู้ว่าใช้ชีวิตอย่างไร ช่วยแน็กด้วย support เป็นกำลังใจให้แน็กและครอบครัวแน็กด้วย ขอให้พวกเราช่วยกันทำมากทำน้อยก็ได้ แต่อย่าจงเกลียดจงชังแน็กและครอบครัวแน็กเลย